ตรงนี้แม้ว่าเมื่อก่อนที่มันจะทำสวนน้ำ ใช่ เปิดนั่นแหละเปิดได้สักพัก ไม่มีคน นี่มันเขตนาถ้ำใต้อยู่เลยนะเนี่ย แล้วไหนว่าทางเข้าโน้น โอ้โหนี่ เสรีพิสุทธิ์ นี่ทางเข้าไอ้นั่นยางงามบ้านอะไรผู้ใหญ่ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ข้างหน้า
นานอน
นอนนอนมานอนมานอน
นานอนบริการห้องพัก
มานอนดีกว่า ใช่ไหม
ห้องพักนานอน
ดีกว่าชื่อนานอนชื่อมานอน
สวนยาง
ทางเข้าหมู่ที่ห้าตำบลนาถ้ำใต้ นี่อาณาเขต เนี่ยตรงนี้ของเราก็ไม่มี
คลองเต็ง บ้านคลองเต็งอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งโน้นเนี่ย
ฝั่งนี้นาทำใต้อะ
อืม
ทางเข้า
เออมันไม่มาเลยเนี่ยจริงๆตรงนี้น่าจะมีสักป้ายเนี่ยมุมเนี่ย
อืมกลุ่มพัฒนาเกษตรกรรม
อืม พวกนั้นตรงนั้นสะพานนี้มันสุดเลยเนี่ย
อืม
ฝั่งโน้นเป็น
แล้วทำไมมันยังมาไม่ถึงยศ
เออ
มาถามอยู่ที่ไหนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหัวพานลำรา